อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆและเพื่อนๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามานั่งและสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ ก่อนที่เราจะฟังก็ขอให้พวกเรานั้นได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่น เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้ทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พระองค์ทรงตรัสว่าจงขอบคุณเราในทุกๆเรื่องที่กำลังทำให้เจ้าหนักใจ ลูกเอ๋ย เจ้ายืนอยู่บนขอบเหวแห่งความกบฏที่พร้อมจะง้างมัดใส่เราทุกเมื่อ เมื่อเจ้าถูกล่อลวงให้พร่ำบ่นเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้ทำกับเจ้า เมื่อเจ้าก้าวไปสู่หุบเหวแห่งการกบฏนั้น กระแสน้ำอันเชี่ยวกรากของความโกรธเคืองและความรู้สึกสงสารตัวเองก็สามารถพัดพาเจ้าไปไกลได้ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดต่อการล่อลวงนี้คือการมีใจขอบพระคุณอยู่ทุกเวลา เพราะไม่มีใครที่จะสามารถขอบคุณและพร่ำบ่นเราได้ในเวลาเดียวกัน ในตอนแรก การขอบคุณเราสำหรับปัญหาและความยากลำบากอาจทำให้เจ้าอึดอัดและทำตามอย่างไม่เต็มใจ แต่หากเจ้ายังคงยืนยันที่จะขอบคุณเราด้วยคำอธิษฐานที่เต็มไปด้วยความเชื่อ จิตใจของเจ้าก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงในท้ายที่สุด ลูกเอ๋ย ใจขอบพระคุณจะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าตระหนักถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เหนือปัญหาทั้งสิ้นของเจ้า พวกเขาได้มองข้ามความรักและการสถิตอยู่ด้วยของเรา และสิ่งนี้ทำให้เราเศร้าเสียใจยิ่งนัก เมื่อเจ้าใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยการพึ่งพาในเราอย่าง ไว้วางใจ ที่โศกเศร้า ของเราก็ค่อยๆคลายความเจ็บป่วยลง เมื่อใดก็ตามที่เจ้าล่องลอยไป จงค่อยๆนำใจของเจ้ากลับมาหาเรา ลูกเอ๋ย เราไม่ปรารถนาใจที่สมบูรณ์แบบ แต่เราปรารถนาใจที่แสวงหาและยืนยันที่จะยึดเราไว้ตลอดเส้นทาง สดุดีบทที่สิบหก เอ่อ ร้อยสิบหก ข้อสิบเจ็ด ข้าพระองค์จะถวายเครื่องบูชา ขอบพระคุณแต่พระองค์ และร้อง ทูลออกพระนามของพระยาเวห์ ฟิลิปปีบทที่สี่ ข้อสี่ถึงข้อหก จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด ให้ความสุภาพอ่อนโยนของเจ้าเป็นที่ประจักษ์ แก่คนทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว อย่ากระวนกระวายในเรื่องใดๆเลย แต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานและการอ้อนวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกเราพระองค์ยังทรงตรัสว่า เอ่อ เราเศร้าเสียใจยิ่งนักเมื่อพวกเราพวกเจ้าได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันในการพึ่งพาเราอย่างไว้วางใจ ที่โศกเศร้า ลูกเอ๋ยเราไม่ปรารถนาใจที่สมบูรณ์แบบแต่เราปรารถนาใจที่แสวงหาและยืนยันที่จะยึดเราไว้ตลอดเส้นทาง อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ ลูกทุกคนขอมอบทุกสิ่งแต่องค์พระเยซู ยอมถวายด้วยความยินดีลูกจะรักและพึ่งพระเยซูต่อพระพักตร์ตลอดชีวี ลูกขอมอบทุกสิ่งแก่พระเยซู ลูกน้อมน้อมกับพระบาทา ความสุขโลกนี้ลูกละทิ้งแล้วขอพระองค์ทรงโปรดรับลูก ลูกมอบทุกสิ่งแต่พระเยซูให้เป็นสมบัติของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำลูกตามพระประสงค์ ลูกขอมอบทุกสิ่งแด่พระเยซู ลูกถวายทั้งใจกายา โปรดประทานความรักและเมตตา ขอพระพรหลั่งไหลลงมา ลูกขอมอบถวายชีวิต ไว้กับพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงเมตตาลูกเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ที่พระองค์ทรงยอมรับลูกทุกคน ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ขอให้เราที่จะหันกลับมา อธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้พระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาฟังคำอธิษฐานของลูกทุกคนด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยทุกประเทศทั่วโลกประชาชนทั่วโลกได้นอกจากพระองค์ผู้เดียว ขณะนี้โลกเกิดการสับสนวุ่นวาย ผู้คนทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำศึกสงครามกันระหว่างประเทศ ศึกสงครามภายในประเทศ และประสบภัยจากธรรมชาติต่างๆ แทบทุกประเทศ ขอให้พระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาปกป้องคุ้มครอง ทุกคนทุกประเทศให้หลุดพ้นจากภัยพิบัตินี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกขอฝากประเทศไทย ประเทศอิสราเอล และประเทศสหรัฐไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ขอให้พระองค์ได้ทรงเมตตาปกป้องทั้งสามประเทศนี้ให้หลุดพ้นจากภัยจากสงครามและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศให้สงบลงให้แต่ละประเทศได้รักกันที่จะช่วยเหลือกันที่จะไม่มีปัญหาใดๆทำให้เกิดภัยพิบัติขึ้น พระองค์เจ้าข้าลูกเชื่อและไว้วางใจว่าพระองค์เท่านั้นที่จะเป็นผู้ที่ช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ลูกทุกคนทูลขอ ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ ลูกขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ และขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคนที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนฝ่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ